สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์จะพาพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับไปรับชมเกมหมากรุกไทย ซึ่งเป็นการโคจรมาพบกันระหว่างหมากสีแดงนะครับ ท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบอวยชัยกองศรี พบกับท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบ บุญสืบแซ่แห่งนะครับ เกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบ พัฒนาโคนนะครับขึ้นมาคอสอง อาจารย์บุญสืบตั้งรับด้วยโคนฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้านะครับขึ้นมางองูสอง อาจารย์บุญสืบพัฒนาเม็ดขึ้นไปคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง อาจารย์บุญสืบพัฒนาม้านะครับขึ้นไปจอจานเจ็ด อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยฉอสามขึ้นมาฉอสี่เตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา อาจารย์บุญสืบตั้งรับด้วยเบี้ยชอหกไปชอห้า อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยจอสามขึ้นมาจอสี่ครับ อาจารย์บุญสืบตั้งรับด้วยเบี้ยงอหกขึ้นไปงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอสามเป็นม้าโยงขวา อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยคอหกไปคอห้าเตรียมขึ้นเป็นม้าโยงขวา อาจารย์นกกระจิบเปิดเบี้ยขอสามขึ้นมาขอสี่ อาจารย์บุญสืบพัฒนาม้าขึ้นไปคอหกครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาจอสาม อาจารย์บุญสืบพัฒนาเม็ดขึ้นไปงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอสอง อาจารย์บุญสืบพัฒนาโคนขึ้นไปผูกเม็ดนะครับ อาจารย์นกกระจิบขยายโคนขึ้นมาขอไข่สาม อาจารย์บุญสืบขยายโคนขึ้นไปชอช้างหก ทั้งคู่เปิดรูปหมากไม้โยงขวาอิทธิฤทธิ์นะครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับแปรขบวน ด้วยโคนก้าวร้าว อาจารย์บุญสืบตั้งรับโคนก้าวร้าวในตานี้นะครับด้วยการพัฒนาขุนขึ้นวังนอก โดยไม่กลัวว่าหมากสีแดงนะครับ จะเดินเบี้ยไล่ม้านะครับที่ขอห้า เหตุผลเพราะว่า เรือทั้งสองลำของหมากสีแดงยังไม่ได้ผูกกันนะครับผม อาจารย์นกกระจิบยังไม่รีบร้อนนะครับพัฒนาขุนขึ้นมาจอสอง อาจารย์บุญสืบตั้งรับด้วยการเดินเบี้ยขอหกขึ้นไปขอห้า ไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนลงไปนะครับขอไข่สาม อาจารย์บุญสืบปูเบี้ยกอหกไปกอห้า อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยที่คอห้าครับ อาจารย์บุญสืบนำเม็ดกินขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบถอยโคนนะครับดึงลงไปที่คอสอง เตรียมนำม้านะครับมาบุกที่ตาขอสาม อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยริมนะครับ ป้องกันไว้ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือยอหนึ่งมาที่ชอช้างหนึ่ง เตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้านะครับ อาจารย์บุญสืบนำเรือยอแปดมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบนะครับโจมตีหมากสีดำด้วยการทิ่มเบี้ยสูง ที่จอห้า อาจารย์บุญสืบตั้งรับด้วยการใช้เบี้ยชอห้ากินตัดเบี้ยชอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินขึ้นมา ท่านผู้ชมจะเห็นว่า เมื่อเบี้ยแลกกันจะเห็นว่าเรือของหมากสีแดงนะครับก็จะได้ใช้งานทันทีนะครับนี่คือจุดประสงค์ของเรือลำนี้นะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับนำโคนตั้งแท่น ที่ฉอห้า อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยไล่เม็ด อาจารย์บุญสืบถอยเม็ดกลับมาให้เบี้ยกิน อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมา อาจารย์บุญสืบเตรียมแก้เบี้ยสูงนะครับด้วยการนำม้าขึ้นไปชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบไม่กลัวว่า หมากสีดำจะกินเบี้ยที่จอห้า โดยที่อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาชอช้างสาม เพราะถ้าหากว่าหมากดำกินสองใช้เม็ดแลกสองเบี้ย หมากสีแดงจะเป็นฝ่ายได้เข้าทำก่อนนะครับ มีเม็ดที่จะลำเลียงเข้ามาบุกมีเรือที่กอหนึ่งเตรียมมาที่ฉอหนึ่งกดต่อขุน อาจารย์บุญสืบนะครับ นำเรือนะครับมาที่ชอช้างแปด ผูกม้านะครับมาช่วยในการตั้งรับ ท่านใดที่กำลังศึกษาวิธีการเล่นโคนก้าวร้าว ตั้งใจจับตาดูเกมนี้ให้ดีๆนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่กอหนึ่งนะครับมาฉอหนึ่ง กดต่อขุน อาจารย์บุญสืบตั้งรับด้วยการนำเรือกอแปดมาที่ฉอแปด เตรียมหลบขุนเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ นำโคนนะครับขึ้นมาชอสี่ ขึ้นมาโจมตีหมากสีดำนะครับแต้มนี้เป็นแต้มที่ดีมากนะครับท่านผู้ชมศึกษาไว้นะครับ เป็นแต้มการโจมตี ฉบับท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับ เดินม้าจากคอหกมาที่จอเจ็ด ตั้งรับนะครับผูกโคนไว้ อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับบุกขึ้นมาที่ตายอห้าโจมตีม้าและเบี้ยยอหก อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเรือผูกเบี้ยไว้ โดยยอมให้โคนแลกกับม้านะครับ ในตาที่ ยี่สิบห้า อาจารย์นกกระจิบนะครับเดินม้าลงไปที่ยอสอง เพื่อเปิดให้เรือที่ฉอหนึ่งได้กดต่อขุนนะครับ และเตรียมที่จะนำม้านะครับ จากยอสองขึ้นมาชอสี่ บุกขึ้นมานะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับนำเบี้ยจากชอหก กินตัดเบี้ยสูงที่จอห้า อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนกินตัดม้านะครับ ตีรุกครับ อาจารย์บุญสืบเดินม้าขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยจากชอสี่นะครับกินเข้ามา อาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้เม็ดนะครับแลกกับสองเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยกินเข้ามาครับ อาจารย์บุญสืบเดินม้านะครับไปกินเบี้ย ตอนนี้หมากสีแดงได้เปรียบสักม้าสู้โคนและ เป็นเม็ดสู้กับสองเบี้ยของสีดำนะครับ ทางหมากสีแดงดีกว่าเพราะว่าเรือทั้งสองลำพร้อมนะครับและกดต่อขุนอยู่ อาจารย์บุญสืบต้องหาเสมอนะครับ สถานการณ์เป็นรองนะครับ และจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบนำโคน ตั้งตรงๆนะครับงอสี่ไล่ม้า อาจารย์บุญสืบตัดสินใจเดินโคนไปผูกม้านะครับ เพราะว่า ถ้าถอยม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบอาจจะกินแยกร่างคือกินเบี้ยงอห้านะครับเมื่อเบี้ยกินโคนจะขาด อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินตัดม้านะครับเพื่อได้เปรียบสักหมาก อาจารย์บุญสืบนำโคนกินขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนำม้าจากงอสองนะครับบุกขึ้นมาฉอสามโจมตีโคน อาจารย์บุญสืบนะครับนำโคนตัวนี้ บุกขึ้นไปที่ตาจอสี่โจมตีม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้านะครับมาตีรุกที่จอห้าทันที ขุนขยับหลบนะครับ มาที่ตาจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับกระโดดม้าบุกขึ้นมาที่ตาชอสี่ เพื่อล่อหลอกให้โคนกินม้านะครับ อาจารย์นกกระจิบมีแผนจะกระโดดม้ามาที่ชอหกตีรุกคาดกินเรือ สวยงามมากนะครับจังหวะนี้ อาจารย์นกกระจิบได้ฉายาในวงการหมากรุกสุดยอดเซียนหมากบุกอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ อาจารย์บุญสืบได้รับฉายาสุดยอดเซียนหมากรับอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราจะได้เห็นการบุกการรับในเกมนี้นะครับเกิดประโยชน์อย่างยิ่งต่อวงการหมากรุกไทยนะครับ อาจารย์บุญสืบต้องตั้งรับเพื่อแก้เกมกลับมาให้เสมอนะครับ ตานี้จึงนำเรือนะครับมาที่ตาชอแปด อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยฟรีไล่เรือ อาจารย์บุญสืบนำเรือไล่ม้าครับ ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบทำให้ครูพงษ์ แอบแปลกใจและตกใจนะครับ อาจารย์นกกระจิบ ไม่หนีม้านะครับท่านผู้ชม ในตานี้นะครับอาจารย์นกกระจิบเดินเม็ด บุกขึ้นมานะครับเดินเม็ดมาผูกม้า โดยยอมให้กินม้าฟรีๆเลยนะครับผม อาจารย์นกกระจิบมีแต้มอันใดซ่อนอยู่ จับตาดูจังหวะนี้ให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน อาจารย์บุญสืบนะครับ กินม้าฟรีๆนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับบุกขึ้นมา ตีรุก อาจารย์นกกระจิบให้เหตุผลไว้ว่า ยอมเสียม้าเพื่อที่ได้จังหวะในการโจมตีก่อน นะครับเรามาดูว่า จังหวะการโจมตีของท่านอาจารย์นกกระจิบจะมีความรุนแรงขนาดไหนนะครับ นี่คือการเดินในระดับเซียนเหนือเซียนนะครับผม ขุนหลบมาที่จอแปดครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับ อีกลำหนึ่งนะครับไปใช้งานที่ขอหนึ่งเตรียมกินเบี้ยฟรี ตำแหน่งการยืนของม้าของเรือสวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นการอ่านหมากที่ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ มาเอาใจช่วยหมากสีดำท่านอาจารย์บุญสืบเพื่อหาเสมอให้ได้นะครับ อาจารย์บุญสืบแก้เกมกลับด้วยการเล่นแต้มโคนเข่าลอยครับผม โคนตีรุก ที่ตางงอสาม เพื่อจะได้นำโคนนะครับ ไปตีรุกอีกถ้าหากว่าหมากแดงใช้ขุนกินถ้าหากว่าถอยม้าไปกิน หมากสีดำจะได้ตอบโต้นะครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจถอยม้านะครับลงไปกิน อาจารย์บุญสืบได้จังหวะเดินเรือนะครับเพื่อแลก เรือคลองเจ็ดของสีแดงอันตรายมากๆนะครับ ต้องแลกออกไป อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจแลกเรือ เพื่อสรุปหมากเอาชนะปลายกระดานแล้วนะครับ ขุนขึ้นไปกินครับ ม้าลงมาตีรุกครับผม อาจารย์บุญสืบหลบขุนขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจนำเรือนะครับมาผูกเบี้ยริม อาจารย์บุญสืบนำเรือขึ้นไปยอสี่ ยันเบี้ยไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ขยับขุนมาที่ฉอสอง อาจารย์บุญสืบลอยเบี้ยขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะได้หงาย ก็คือเป้าหมายหาเสมอแล้วนะครับตอนนี้ อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยริมนะครับกินเข้ามา อาจารย์บุญสืบหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบดึงม้านะครับไปไล่เรือ สถานการณ์หมากตอนนี้สีแดงได้เปรียบนะครับ เป็นสับม้าสู้โคน แล้วก็มีเบี้ยมากกว่านะครับหนึ่งตัว อาจารย์บุญสืบดึงเรือถอยกลับมาที่ยอแปด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับตีรุก ขุนหลบลงมานะครับฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนะครับ นำเรือมาจับกินเบี้ย โดยยอมเสียเบี้ยริมที่ยอสามนะครับ เบี้ยหงายเดินไปนะครับไล่เรือ เหตุผลที่ยอมเสียเรือที่ยอสามเป็นการหลอกให้กินนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าม้าเตรียมมาตีรุกฆาตนะครับ อาจารย์นกกระจิบวางแผนไว้นะครับ และจังหวะนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่หลบเรือด้วยนะครับเดินม้ามาตีรุก ขุนขึ้นชอหกครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับหลบมาผูกม้า เตรียมที่จะใช้ม้านะครับเปิดรุกนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับใช้เบี้ยหงายกิน อาจารย์นกกระจิบใช้ม้านะครับกินเบี้ยฟรีเปิดรุกครับ ขุนหลบมาที่ยอหก อาจารย์นกกระจิบยอมเสียม้าฟรีเลยนะครับให้โคนกิน แต่มีแต้มศอกนะครับเดินเม็ดมาเตรียมรุกฆาตกินเรือ ท่านผู้ชมจับตาดูการเดินแบบนี้ให้ดีๆนะครับผมเชื่อว่าท่านจะได้ประโยชน์มากๆนะครับจากเกมนี้ อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือไปที่ขอไข่แปด อาจารย์นกกระจิบนะครับเล่นแต้มม้าลอยฟ้าครับผม บุกขึ้นมาที่ฉอแปด ลอยมาให้กินฟรีให้เรือกินฟรีนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายจะใช้เม็ดรุกคาด และการเดินม้ามาตานี้นะครับประสานงานกับเม็ด เตรียมนำเรือนะครับลงมาที่ชอแปดมาตีรุกจนนะครับ สวยงามมากๆนะครับ อาจารย์บุญสืบแก้หมากด้วยการเดินเรือนะครับ ไปที่ขอหกไล่เม็ด อาจารย์บุญสืบเดินม้านะครับ มาผูกเม็ดและไล่เรือ อาจารย์บุญสืบใช้เรือนะครับกินเบี้ยฟรี อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงม้าไปที่จอห้า ประสานงานกับเม็ดดีมากนะครับม้า ของท่านอาจารย์นกกระจิบ อาจารย์บุญสืบถอยโคนนะครับกลับมาที่จอหกไล่ม้า ท่านผู้ชมคิดตามไปด้วยนะครับจังหวะนี้ว่าท่านจะบุกอย่างไรนะครับเพื่อเอาชนะ นะครับสามารถรุกจนได้นะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาตีรุกครับ อาจารย์บุญสืบหลบขุนมาที่ยอเจ็ด เรือตีรุกครับ บังคับต้องขึ้นยอหกเท่านั้นนะครับถ้าลงมาที่ยอแปด จะถูกม้านะครับลงมารุกจน อาจารย์นกกระจิบนะครับกระโดดม้าตีรุกครับผม บังคับต้องขึ้นนะครับ และท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับนำขุนขึ้นมาชอช้างสาม เตรียมใช้เรือนะครับรุกจน ที่ตาชอห้าหนึ่งทีรุกจน นะครับสวยงามมากๆถ้าท่านอาจารย์บุญสืบจะแก้หมากก็ต้องใช้เรือกินตัดม้าซึ่งก็จะแพ้อยู่ดีในช่วงของปลายกระดานนะครับ ท่านอาจารย์บุญสืบมองเห็นแล้วไม่สามารถแก้หมากได้ จึงยอมแพ้ไปในตานี้นะครับ ส่งผลให้ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ไป นะครับนี่คือเกมการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ ตลาดหลักทรัพย์นะครับผม ในระดับสุดยอดเซียนนะครับซึ่งเป็นเกมที่สุดยอดมากๆนะครับเกิดประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมเกมนี้นะครับ ผมอยาก ให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้รับชมเกมนี้หลายๆรอบหน่อยนะครับ แล้วท่านจะ ได้รับประโยชน์มหาศาลในการไปพัฒนาฝีมือ เพื่อให้เก่ง ยิ่งขึ้นนะครับสามารถที่จะเป็น สุดยอดเซียน ในอนาคตข้างหน้านะครับ ขอให้ตั้งใจนะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบและท่านอาจารย์สุดยอดเซียนบุญสืบเป็นอย่างสูง ที่ท่านอาจารย์ทั้งสอง ได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ นะครับทำให้พวกเราได้มารับชมได้มาศึกษาแต้มหมากที่ดีๆเกิดประโยชน์นะครับต่อการพัฒนาฝีมือและเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับ